หอยโคเข้านา อืม ก็ต้น บ่อมันเตี่ย ต้นเปิบอยู่ ยังบกขมเตี่ย ต้นมันเพิบอยู่ ต้นมะขาม ต้นมะขามยักษ์ อืม อืม ต้นมะขามยักษ์ นะปุ่นเนาะ เรียนนาเรียนไหนปุ่นเนาะจะได้เกี่ยว นี่ยังหมดอีอยู่ น้าหวาน ข้าวหวาน กำลังหาแต่เก้าแต่ก่ออยู่ ข้าวหวาน นี่นะข้าวหวาน อืมทาง ทางไปบ้าน ห้วยแม่ต้า อืม ทางไปห้วยแม่ต้า บ้านแม่ตา เอาเจ้าขุนเหลียง ติดเพียง เป็นเพียง ใบเหลียง เจ้าเฮงามกัน แล้วนั่นเข้าเขาปลูก โอ้นติดป่าเขาโปด อืม อืม เอาเขาปลูก เดี๋ยว คุณน่ะ อันศาลเจ้า กูบ้านกูเมียง มาสมัยคันธบุรุษปุละ ตั้ง ตั้งนานหรอก คือถอดต่อกันมา มันหลายส่วงคนหรอก ที่ต้นมะขามล่มนะ ต้นมะขามมันอายุเป็นพันปีพุ่นเด้อ อายุ ยาวนาน คนเฒ่าก่อนก็ว่า <coughs> ผมมาอยู่นี่ก็หันต้นมาอีแล้ว ต้นขนาดนี้แหละต้นใหญ่ ได้ผ่านไป สี่ห้าสิบปีต้นขนาดนี้ ต้นมันใหญ่ครับ อ๋อนี่ขึ้นผ้าขึ้นผลนะ พอฝนจะตก อืม พายุเข้าผมว่า อืม พายุเข้า ว่าเมื่อวานตกอำเภอสอง ตกที่อำเภอสองแพร่ อำเภอรองไม่ตก ตกที่อำเภอสอง จังหวัดแพร่ ตกทั้งวันเลยเขาว่า ข้าวนา ทุ่งนา ทุ่งนา ข้าวนานี่พอไปทางใดก็เขียว เขียวดี เอาครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบที่เน้อครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมขอบคุณครับ บ๊ายบาย